ท่านเห็นให้ตัวที่พาท่านไป เข้าใจไหมครับ เห็นที่มัน ให้คิดเพื่อที่จะเข้าใจหรือ เข้าใจและคิด หมายถึงตัวจิตตัวขันธ์ห้าใช่ไหม ก็เห็นนะ ก็เห็นหมดนะ ถ้ามันมันมันขึ้นอะไรก็เห็นหมดนะ ไม่ไม่มีอะไรที่ไม่เห็นนะครับ สมมุติมันขึ้นภาพอะไรมาผมก็จะเห็นทันทีนะ มันจะจ้องอยู่นะ มันจะจ้องอยู่อย่างเงี้ยนะ แต่บังคับไม่ให้มันขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ ยังไม่ใช่ขั้นอนาคามีหรือพระอรหันต์นะครับ ก็ยังเห็นความคิดอยู่นะ ยังทันความคิดอยู่ แต่จะไม่หลงไปกับความคิดนะ ไม่ไม่ได้แบบนั่งแล้วก็หลงไปเพลินเพลิน หรือว่าหลงไปไม่มีสตินะจะไม่มีแล้วนะ จะไม่มีละ ก็เห็นมันหมดนะ มันขึ้นอะไรมาก็รู้หมดนะครับ ใช่ครับชีวิตเปลี่ยน ทำสมาธิไม่คล่อง พลังงานสมาธิไม่พอ ร่างไร้วิญญาณเป็นบททดสอบหายใจ สติแบบปกติไม่ได้ ฮะ <laughs> พูดถึงอะไรเนี่ย เมื่อวานนะจำไม่ได้แล้วนะ หมายถึงที่เอ่อตอนที่เรามีชีวิตทางโลกอะนะ แล้วก็มีสิ่งเร้าใช่ไหม มีสิ่งเร้า มี เอ่อ มีความทุกข์ต่างๆ มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะ เราก็จะเจริญสติไม่ค่อยได้นะ จะตั้งมั่นไม่ค่อยได้ใช่ไหม เหมือนไปนั่งสมาธิแล้วมันฟุ้งไง มันมีกำลังไม่พออย่างเงี้ย ก็ถูกกันนะ ก็ถูก ก็ต้องพยายามนะครับ เป็นฆราวาสเนี่ย ถ้า ถ้าเจริญ เจริญสติ ได้เนี่ย มันก็จะไวนะ จะไวกว่าพระนะ เพราะว่ามีสิ่งเร้าเยอะนะครับ ก็ตั้งมั่นไว้นะ ได้นิดได้หน่อยไม่เป็นไรนะครับ ก็ เจริญสติไว้นะ แล้วก็ทำความเพียรไว้นะครับ สลับกับนั่งสมาธินะ ท่านก็จะตั้งมั่นได้เองแหละ แม้จะอยู่ใน ในฆราวาสก็ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะไปได้ไวด้วยนะ เพราะว่าเจอสิ่งเร้าเยอะนะ ถ้าผมดูลมตั้งแต่คืนนี้ยันแจ้งผมจะมีสภาวะอะไรเกิดขึ้นไหมครับ ก็ต้องลองดูนะ ลองดูนะ ของแบบนี้ต้องลองดูนะครับ ก็ครูบาอาจารย์ก็ทำมาหมดแล้วนะ <laughs> ทำมาหมดแล้วนะ ก็สภาวะแต่ละคนก็ ก็มีหลายแบบนะ มีหลายแบบนะครับ ก็จะต้องฝึกไปเรื่อยๆนะ เจอไม่ซ้ำกันแน่นอนนะ ถ้าผ่านอันเก่าไปแล้วนะ อันใหม่มันก็ไม่ซ้ำกันนะ ก็ให้มันผ่านไปเรื่อยนะครับ อย่าไปสงสัยนะ คนนี้เหรอคะที่บอกว่าบรรลุ แต่ยังเห็นไปแทรกคนอื่นอยู่สภาพเนี่ย เป็นยังไงเหรอ <laughs> มันแปลกตรงไหนล่ะ อืม อืม คำว่าแซะเนี่ยมันก็ต้องดูนะว่า เขาพูดเรื่องอะไรนะ พูดเรื่องอะไรนะ แล้ว แล้วรู้หรือเปล่าว่าคนที่บรรลุธรรมเนี่ยจะไม่แซะจะไม่พูดถึงคนอื่น คิดว่า คิดว่าท่านไม่พูดจริงๆเหรอ อย่างพระอรหันต์ท่านก็พูดนะ ท่านก็พูดเลย เวลาอยู่กับท่านเนี่ย ท่านบอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ย ชี้เลยนะ ชี้แล้วระบุชื่อด้วยนะ ก็ ไม่เห็นท่านจะ ไม่ไม่แซะใครเลยใช่ไหมคือท่านพูดเนี่ยท่านพูดถึงคนนั้นคนนี้เพื่อเตือนสติเราไงเพื่อให้ดูว่าแบบอย่างของคนนั้นเป็นยังไงแล้วมีข้อผิดพลาดอะไร ก็จะทำให้เราเราได้เรียนรู้ไงว่าอ๋อเราเขามีมุมมองอย่างนั้นเหรออย่างนี้เหรอเงี้ยก็ไม่เห็นแปลกเลยเขาก็พูดกันนะ แต่แต่ท่านที่ที่เป็นอ่าให้สำเร็จแล้วแต่ท่านก็จะไม่ออกสื่อนะเพราะว่าท่านเป็นพระท่านมีสังกัดมีอะไรอยู่หลายๆอย่างนะแต่ผมไม่มีไง ผมไม่มีสังกัดอ่ะผมก็พูดความจริงพูดตามที่ผมเห็นสมควรแค่นั้นแหละ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> ก็ได้หมดแหละจะพูดถึงใครก็ได้หมดแหละนะแต่ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายก็แค่นี้แหละนะ ก็แล้วแต่ถ้าท่านถ้าท่านอวยคนที่ท่าน เอ่อคนที่ผมพูดถึงแล้วบอกว่าผมแซะเนี่ยก็แสดงว่าท่านไม่เป็นกลาง <laughs> ท่านก็เข้าข้างคนนั้นคนนี้อยู่อย่างเงี้ยอย่างผมอ่ะใครจะมาว่าผมผมไม่เห็นสนใจเลยใครจะทำคลิปผมไปพูดผมก็ไม่เห็นสนใจเลยแต่อย่าเอาหน้าผมไปแขวนแล้วกัน <laughs> พูดถึงอะพูดได้อะพูดเฮ้ยจะด่าจะว่ายังไงก็ได้นะแล้วก็ผมก็บอกลูกศิษย์ผมด้วยนะที่มาฟังไลฟ์ผมเนี่ยว่า ห้ามไปคอมเมนต์อะไรไงช่องอื่นนะหรือว่าช่องผมเนี่ย เวลาคนที่มาด่าผมมาว่าผมก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์ตอบโต้เขานะผมก็สอนแบบนี้แหละ ก็แล้วแต่นะ <laughs> ความคิดเห็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ จะมาบอกให้คิดเหมือนกันไม่ได้นะทุกคนคิดไม่เหมือนกันนะ ถ้าถ้าคิดเหมือนกันได้ก็ทุกทุกอย่างบนโลกก็จะมีแต่เรื่องที่ดีใช่ไหม <laughs> ก็จะไม่มีปัญหาอะไร การบรรลุแบบเซนเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยอ่านนะไม่เคยอ่านเลย ไม่รู้ว่าฝึกกันแบบไหน <laughs> แต่ถ้าเป็นขั้นของพระอริยะก็เหมือนกันนั่นแหละนะ ก็เหมือนกันนั่นแหละนะไม่ต่างกันหรอกถ้าเป็นพระอรหันต์เหมือนกันก็ก็บรรลุเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็น นิกายไหนก็ช่างนะถ้าขึ้นไปอรหันต์ยังไงก็เหมือนกันนะเหมือนกันนั่นแหละ ฟังอาจารย์แล้วชีวิตง่ายขึ้นครับ เมื่อก่อนคิดมากคิดเยอะขี้น้อยใจครับ ก็ดีนะมันเป็นที่จิตใจของเราล้วนๆนะ เป็นจิตใจของเราเนี่ยแหละถ้าเราตามกิเลสทันตามความคิดเราทันนะเราก็จะอยู่ง่ายนะจะใช้ชีวิตง่ายนั่นแหละ ก็พระอริยะไม่เป็นทุกข์กับขันธ์ห้าไง ก็อยู่ได้สบายๆนั่นแหละนะไม่เดือดร้อนเลยไม่สงสัยอะไรเลย <laughs> อยู่กับมันได้มันจะคิดอะไรก็ปล่อยมันมันจะบ่นอะไรก็ปล่อยมันอย่างเงี้ยนะก็อยู่แบบง่ายๆแบบนี้แหละนะ ไม่ใช่ว่าทำฟังธรรมแล้วอยู่ง่ายไม่ใช่นะ <laughs> ต้องปฏิบัติไปด้วยนะ นะ <laughs> ทุกคนสามารถบรรลุอรหันต์ได้หมดนะใครใครบอกว่าบรรลุไม่ได้มาเถียงผม <laughs> ทุกคนที่อยู่บนโลกเนี้ยสามารถบรรลุอรหันต์ได้หมดอะถ้าทำความเพียรถ้าปฏิบัติและมีครูบาอาจารย์แนะนำนะบรรลุได้หมดนะใครบอกไม่ได้นี่มาเถียงกับผมได้เลยนะใครห้ามบรรลุ <laughs> ใครห้ามบรรลุมาเถียงเลยนะ ถ้าเป็นคนอ่ะเกิดเป็นคนอ่ะบรรลุได้หมดอ่ะ ไม่มีใครห้ามนะ อยู่ที่ความเพียรทั้งหมดแหละ